สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> มานั่งเล่าสู่กันฟังอีกแล้วค่ะ ทุกๆวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ให้พี่ลีโอกับน้องอเมเลียมานั่งด้วยค่ะ เพราะว่าเขากำลังจะออกไปปั่นจักรยานค่ะแม่นุชก็พาน้องอเมเลียออกมาเดินเล่นก็เลยบอกพี่ชายว่า มานั่งคุยกับแม่ก่อน เพราะว่าพี่ๆเพื่อนๆแฟนคลับถามถึงกันอยู่เหมือนกัน น้องอเมเลียเห็นไหมคะ ตอนนี้ยอมให้มัดผมแล้วค่ะ เพราะว่าแม่นุชมี trick ค่ะคือบอกเขาว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่มัดผมนะ ก็จะให้เขาขึ้นไปนอนค่ะ เขาก็จะบอกว่า no no พอไม่นอนเขาก็ให้มัดผมเนี่ยค่ะ แต่ถ้าเขาปล่อยผมออกนะคะ เขาแม่นุชก็บอกว่างั้นขึ้นไปนอนเลย เขาก็เลยยอมให้มัดค่ะ วันนี้ให้สามจุกเลยไหน พี่ชายให้ให้ดูสิคะสามจุกตรงไหนบ้าง
ปึ๊บ
นึบนี่ไหนดูข้างหลังหน่อยสิคะ ข้างหลังเห็นไหมเห็นแล้ว <laughs> มัดสามจุกเลยค่ะวันนี้แล้วก็เดี๋ยววันนี้มาตอบคำถามให้นะคะ ที่ถามกันเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องพี่ชายด้วยค่ะ ในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการเรียนเปิดเทอมหรือยังนะคะ แล้วก็อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยพี่ชายไปทำงานใช่ไหมลูกแล้วก็โทรเข้ามาหาป๊าป๊าค่ะ บอกว่าอะไรนะลูก <laughs> หัวใจ
หัวเจ้า เอ้ยหัวเจ้า หัวเข่าเจ็บครับ
หัวเข่าเจ็บค่ะ เนื่องจากหัวเข่าพี่ลีโอเขาเจ็บจากการบาดเจ็บของ soccer ใช่ไหมครับลูก
ครับ
ค่ะ หัวเข่าเจ็บจาก soccer ค่ะ แล้วก็ไปหาหมอกี่ครั้งแล้วนะลูกหลายครั้งเลยใช่ไหมครับ
ห้าหกรอบแล้วมั้งครับ
ห้าหกรอบแล้วค่ะ ที่ไปเอ็กซเรย์ด้วย แล้วก็มีแผ่นแผ่นอะไรลูกแผ่นซีดีใช่ไหมครับ ที่ทำแผ่นซีดีแล้วก็เอ็กซเรย์ออกมากันนะคะ ยังไม่ยังไม่ดีขึ้นนะคะ มันก็ยังเสียวๆอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ยังเสียวๆอยู่แล้วทีนี้อาทิตย์ที่แล้วค่ะ พี่ชายเขาไปทำงาน แล้วอาการเป็นยังไงลูกหัวเข่าหนูครับ
มันเหมือนมีอะไรทิ่มอยู่ข้างในหัวเข่าหรือว่า
อือหือ
มันเจ็บๆ แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้วครับ
ดีขึ้นเยอะ
แต่เพราะว่าตอนไปหาหมอยังไม่ถึงอะยังไม่ถึงขั้นที่เขาจะมันไม่ถึงขั้นตอนที่จะรักษา
ใช
มันก็เลยยังไม่ดีขึ้นหรือว่ายังไม่หาย
่ อือหือ ก็มันมันเหมือนกับว่าที่พี่ลีโอเขาโทรมานะคะ เหมือนมันหลวมๆใช่ไหมครับลูก
ใช่
เหมือนเดินแล้วมันหลวมๆอะค่ะ ก็เลยบอกกับป๊าป๊าไปแล้วทีนี้คุณลีเขาได้ยินแบบนั้นเขาก็เลยแบบโอ้รีบรีบเอาที่ใส่หัวเข่าอะค่ะ ไปให้เขาใส่แบบไหนนะครับลูกที่หนูใส่เนี่ยค่ะ ให้จะให้พี่ชายเขาใส่อยู่ตลอดเลยค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ หัวเข่าแบบนี้ ก็คือจะมันมันจะดีขึ้นใช่ไหมลูกถ้าหนูใส่
ครับ
แต่พอเขาดีขึ้นแล้วเขาก็จะไม่ค่อยใส่ ก็มีอีกคำถามถามว่าเอ่อพี่ลีโอเปิดเทอมหรือยังคะ เปิดเทอมยังลูก
เปิดแล้วครับ
เปิดแล้วนะคะ เปิดไปเมื่อสามวันที่แล้วหรือเปล่าลูก หรือว่าอาทิตย์ที่แล้ว
ใช่ครับก็ก็ก็ครบ ก็วันนี้ก็ครบอาทิตย์หนึ่ง
ครบอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ แล้วก็เป็นไงคะ เปิดเทอมวันแรกเพื่อนๆ มีอะไรบ้างครับ
มีเพื่อนเก่าอยู่คนสองคนครับแม่ในห้อง
อือฮึ
แล้วก็คนที่รู้จักด้วย
ครับ
นอกจากนั้นก็เหมือนเป็นเด็กใหม่เพราะว่าเพื่อนเก่าก็ย้ายโรงเรียนกันไปหมดแล้ว
อืม เพื่อนเก่าก็มีย้ายโรงเรียนนะคะ แล้วก็เห็นหนูบอกว่ามีมีเพื่อนที่แบบไม่ไม่ไม่ได้ยินหรือเปล่าครับลูก
ครับ เอ่อมีปัญหา ด้านทางการได้ยินนะครับแม่เขาต้องใส่แบบฟังพิเศษเพื่อจะได้ยิน
อือฮึ
เสียงอาจารย์หรือว่าอะไรเงี้ยดีขึ้น
อ๋อ
แต่ก
ไหนไปหาป๊าป๊าเหร็อลูก
ไม่ได้ยินดีร้อยเปอร์เซ็นต์เขาก็เลยต้องมีคนมาแบบทำภาษามือให้เขาด้วยอะไรอย่างนี้
ครับ อ๋ออันที่มีคนมาทำภาษามือให้เฉพาะเฉพาะเขาคนเดียวเลยเหรอลูกหรือว่า
ครับเฉพาะเขาคนเดียวครับ
อ๋อ ดีเลย พี่ลีโอมาพูดให้ฟังแบบนี้ก็แบบว่าโอ้โหรู้รู้สึกดีอะค่ะ เพราะว่าแค่คนเดียวแล้วก็เขาเอาคนที่มาทำเกี่ยวกับภาษามือให้เพื่อนให้เพื่อนลีโอในห้องฟังนะคะ มันก็อุ๊ยไม่ได้ให้ฟังให้ดู มันเป็นอะไรที่แบบ take care นะ
อือ ฮึ
take care กับเด็กนักเรียนมากๆเลยค่ะ อ่ะ มีถามมาว่า พี่ลีโอเปิดเทอมแล้วเราพี่ลีโอยังจะไปทำงานอยู่อีกไหมคะ หรือว่าหยุดหยุดงานเลย
เออยังทำอยู่ครับยังทำวันเสาร์
อือหือ วันเสาร์
ใช่ครับยังทำวันเสาร์ที่ร้านอาหารอยู่สำหรับตอนนี้
อือหือ
ก็ แล้วโรงเรียนลีโอก็ตอนนี้พฤหัสศุกร์มันเป็นห้องเรียนมันเป็นโปรแกรมครับ
ครับ
คือไปโรงเรียนสามวันแล้วก็อีกสองวันที่เหลือก็ไปทำงาน
อือหือ อือหือ
แต่เหมือนกับว่าไปฝึกงานด้านทางที่เราแบบสนใจหรือชอบอะไรอย่างนี้
อ๋ออยากจะไปไปฝึกงานไปทำงานที่อ่าโรงพยาบาล Montreal Children ใช่ไหมครับนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเขาหนึ่งเขาอยากเป็นคุณหมอด้วย แต่ก็ตอนนี้ก็คือยังไงอะแบบ ถ้าเรียนได้ก็โอเคเลยนะ
อือฮึเรียนได้ก็ไปทางนั้นครับไม่งั้นก็ไปมันก็ไปได้หลายด้านนะครับ
ถ้าเรียนได้ก็ก็ก็ไปทางนั้นค่ะ ครับ
อย่างเช่นไม่งั้นก็เป็นโปรแกรมโปรแกรมเมอร์ได้
อือฮึนั่นแหละค่ะ ก็เอาตามที่เขาถนัดเลยค่ะ เอาตามที่เขาชอบเลย ก็มีอีกหนึ่งคำถามนะคะ ถามมาว่า เดี๋ยวนะคะ อันนี้เป็นเป็นเป็นคำถามที่เพิ่งแบบถามเข้ามาเลยค่ะ แม่นุชทำไมไม่ให้พี่ลีโอเรียนอย่างเดียวคะทำไม ถึงให้ทำงานคะ เพราะช่วงนี้เป็นวัยเรียนนี่คะอ่ะตอบสิลูกทำไมครับ
อืม ก็อยากทำด้วยครับแล้วมันก็ต้องมี เรื่องที่มันต้อง <laughs> ยังไงอะ ทำให้เสร็จก่อน
อือฮะ
แล้วก็ ไปเอ่อ ลูกลูกก็ตั้งใจที่จะซื้อตั๋วตอนที่กลับไทยก็ซื้อให้
อืม
สี่คนเลยก็มีอามีเลียแม่แล้วก็ป๊า
อ๋อ
แล้วก็เก็บเงินไปที่ไทยด้วย
ครับ เก็บเงินไปที่ไทยไปทำอะไรเอ่ยเนาะ แม่นุชกับคุณลีนะคะ ไม่ได้ที่จะแบบยัดเยียดให้พี่ลีโอเขาไปทำงานนะคะเขาอยากจะไปทำงานเองเพราะว่าหนึ่งเวลาเขาอยากได้อะไรที่แบบเป็นส่วนตัวของเขาเองเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบมาบอกกับป๊าป๊าว่าป๊าป๊าอยากได้อันนี้นะ แต่งานหาเงินได้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเอาเอามาทดแทนให้อะค่ะ ให้ป๊าป๊าออกไปก่อนใช่ไหมครับลูกอันนี้คือความคิดของเขาเลย
อือฮึครับ
แล้วก็อีกหนึ่งความคิดก็คือเขาอยากจะเก็บเงินซื้อตั๋ว เวลากลับไทยค่ะ เพราะว่าไปที่ไหนหลายๆทริปหรือว่าไปไหนอะค่ะ ก็เขาก็บอกว่าป๊าป๊าออกตลอดเลย ก็คือพี่ชายมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่ตรงนี้ก็คือว่า ไปไหนมาไหนอย่างร้านอาหารเนี่ยค่ะ ที่เขาได้ทำงานมาตอนช่วงปิดเทอมอะค่ะ เวลาไปทานอาหารกันอะไรเงี้ยเขาก็อยากจะเป็นคนออกเองอย่างนี้ด้วยอะค่ะใช่ไหมแต่ป๊าป๊าบอกว่าไงอะเราพอเชิญปะ
ก็ป๊าป๊าบอกว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวครั้งหน้าครั้งหน้าก็ต้องก็ต้องแอบไปจ่ายก่อนบาง
เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวครั้งหน้าค่ะ บางครั้งใช่บางครั้งพี่ลีโอน่ารักมากเลยแอบไปจ่ายก่อนค่ะ แอบไปเช็คบิลก่อน คุณลีอยู่ตรงนี้นี่เอง ไหนคุณลีคุณลีมาหน่อย คุณลีมาเข้าก่อน
เยี่ยมป๊าป๊า
เวียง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  แม่นุชชอบพูดภาษาไทยกับคุณลีค่ะ เพราะว่าอยากให้คุณลีเขาแบบคุ้นเคยกับภาษาไทยด้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวนี้นะคะ ตอนนี้น้องอเมเลียแบบยังไงอะคะ
สวัสดีครับ
เออ อันเนี้ยเนี่ยค่ะ ตอนนี้น้องอเมเลียเขาติดป๊าป๊ามากเลยค่ะค่ะ เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยค่ะ ก็คือจะให้ป๊าป๊าอุ้มตลอดแล้วก็ติดพี่ชายเนี่ยค่ะ เห็นพี่ชายลุกก็จะไปด้วย โอเคค่ะ วิดีโอนี้นะคะ มานั่งเล่าสู่กันฟังแล้วก็เดี๋ยวพี่ชายเขาจะออกไปปั่นจักรยานแล้วด้วยค่ะแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน vlog หน้านะคะ vlog นี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่
บ๊าย
สวัสดีค
ะ
บาย
รับ